คลิปนี้ครับเป็นแนวทางของเจ๊นกเอี้ยงครับ เกี่ยวกับลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยประจำมื้อนี้ 26 พฤษภาคมนะครับ 2566 นะครับเนาะ ตอนนี้สิบ่ายโมงแล้วอ่ะ เจ๊นกเอี้ยงให้เด่นที่ 265 นะครับ 265 2 ตัวมี 26 25 65 แล้วก็เลขเบิ้ลครับ 22 66 55 มาคือผู้ใดแล้วงั้น มาคือทางสิงโตทองครับ เป็นเลขเบิ้ลนะครับเนาะ 3 ตัวกับ 265 และ 266 นะครับ นี่คือแนวทางจากเจ๊นกเอี้ยง ลาวพัฒนาและฮานอยปกติพิเศษและ VIP นะครับ หรือท่านมักเลขนี้ก็จับใส่หุ้นก็ได้นะครับ ทุกแนวทางเลย อ่ะ ขอให้ท่านโชคดีครับ ขอบคุณเจ๊นกเอี้ยงนำครับ